มิตรภาพเป็นสิ่งที่ดีความสามาคัคคีเป็นสิ่งที่ต้องการสบายดท่านผู้สมม้มนนีเฮามาหูจักเกี่ยวกับโครงการก่อสร้สางัวมิตรภาพเปลาวไทยแห่งที่หาระวางบึงกาดของประเทศไทยกับแขวงบริครรมใสซึ่งเป็นความิตรภาพแพลงท,ที่หาที่เพิ่นกำลังก่อสร้สางล่าสุดมีความคืบหน้าไปแล้ว14ปเซคือทางเที่ยวหูน้ำกันนะว่าไซแลนระวางประเทศลาวและประเทศไทย มีความยาว1 7 5 4กิโลเมตรควอวมิตรภาพนำกันอยู่ทั้งมด6แห่งห่งที่1ก็คือนครนุ่มอินจันน้องค่ายควอวมิตรภาพนอกทะเที่2ส,สวัสดนาเขตบุกดาหารควอวมิตรภาพแห่งที่3นครพนมหาแขวงคำนวลควอวมิตรภาพแห่งที่4เสียงของหาหวยทรายควอวมิตรภาพแห่งที่หาก็คือควอวมิตรภาพที่กำลังจะก,ก,ก่อสางกระยุนในปัจจุบันนี้ หนันกำแพงปีกควมิตรภาพระวางมึงกาดหาหดแฟนบริครรใส่แหละควมิตรภาพเพทที่หกหน้าตาดหาตะขอเพ่งแฟงสละวันต่อไปนี้เขาวาเบิ้งเกี่ยวกับข่าเขาว,ขาวรยายละเอียดของโครงการกรา่อสร้างควมิตรภาพลาวไทยแห่งที่ห้าระวางมึงกาดแข่งบริกรรมใส่กัน ข่าขาวนำโ้งมิตภาพลาวไทยแห่งที่หาที่เสื่อมต่อระวางแขวงบุรีคำไสหาจังหวัดบึงการประเทศไทยที่ลงมือก่อสร้สางมาตั้งแต่ตน้นเดือนมกราก่อน2 0 2 1แมนคืบหนาลร้หนาเวียดในม่อหอดไทยเดือนสิงหา2 0 2 1ปฏิบัติได้14.42%เดือนขาดไม้5 67%ท่านได้ทองพรมมวงขัวหนาโครงการก่อสร้สางขัวขามนำคล้งมิตภาพลาวไทยแห่งที่หา บริคํมไซบึงการได้ไ้หู้ว่าโครงการก่อสรา้างคว้วขามน้ำโคอมิตรภาพลาวไทยแห่งที่หาตั้งอยู่เขตป่านแก้วอุดมเมืองปากสั้นแขวงบริคัมไซโดยห่างจากเทศบาลเมืองปากสั้นไปทางทิศเหนือตามทางเด็กที่13ไต้ประมาณ10กิโลเมตรและห่างจากทางเด็กที่13ไต2,086เมตรโครงการดังกล่าวได้ถือสร้างตั้งขึ้นในเดือนสิงหา2 0 1 9 ซึ่งเป็นโครงการเงินกู้จากองค์การความร่วมือทางด้านเศรษฐกฯิจกับประเทศเพื่อนบ้านองค์การมหาสน้นจากประเทศไทยองค์การนีดาที่รัฐาบาลเล่าเลยครับเงินกู้ยืมเป็นจำนวนเงิน1.3.80ตือสปล้าน6กบบาทสกุลเงินไทยแบ่งออกเป็น2ส,สัญญาคือสัญญาที่1เม็นสัญญาก่กสางครัวขามน้ำคองลนสัญญาที่2เม็นสัญญา่อสางเสื่อมต่อเขาครวัว ได้ก็สางอาคารด่านสากลเข้าออกเมืองคงสางขัวสวงกลางน้าเป็นลักษณะขัวแขวนอยู่สวงกลางน้าผู้แบบค้างเป็นหูบก,กับแบบไม่ปีกแบ่งออกเป็นหลายสวงที่แตกต่างกันคือสวงขัวที่อยู่ทึ่งบกมี16สวงในนั้นเนย้า40เมตร8สวงเหยาหา10เมตร8สวงอยู่กลางนำ้ำมีหาสวงเยาเก่า10เมตร สอส่วนในเา้าหนึ่อยหาสิบเมตรสาส่วง,ง, 1, m, วงมีเสาเทึงบกสิบแปดเสาและเสาสูงครึ่งซ้ายกาบกลางน้ำสี่เสาดวงเยาะสะพอขวาร้างมดหนึ่งพันสามหอยหาสิบเมตรในนั้นเล่าห้าหัพิดสอบหาหอยสามสิบหาเมตรและไทยหัพิดสอบ8ปดหอยสิบหาเมตรในมีทางเสื่อมต่อขืนคัวเบื้องล m, ับแปเมตรรวงกวงของคัวทั้งมดสิบเุดสาเมตรสำหรับทางเขาคัว ปูดวยเบตงเสริมเล็กหนาเส้าหาซนติเมตรมีความกว้างทั้งหมดเส้าสี่จุดสิบเมตรในนั้นมีข้องลถดแรนเบืองละสองคูณสามจุดหาสิบเมตรมีบาทางเบืองละสองจุดหาสิบเมตรมีดอนกลางทั้งรวมทั้งขอบขคงการกว้างหาจุดสิบเมตรสำหรับจุดเปลี่ยนทิศของการจราจรแม้ในกำหนดอยู่เบืองประเทศเล่าโดยกำหนดความกว้างของขอบเขตนสงวนของทางเบืองละหาสิบเมตรมูลค่าและสัญญาของโครงการ หนึ 1> 1่งตือสามหอยแปดสิบล้านหกสิบเจ็ดพันบาทในนี้มูลค่าเวียก์โกสังขัวสี่หอยเจ็ดสิบหกล้านบาทมูลค่าเวียกก่อส,สางทางเสื่อมตัวของขัวและอาคารด่านเจ็ดหอยแปดสิบล้านบาทมูลค่าบาดางที่ปรึกษาควบคุมการโกสังสี่สิบสี่ล้านบาทมูลค่าบริหารในการตรวจสอบโครงการสิบห้าล้าน 15, 000, บาทมูลค่าเงินเทศเพื่อเลือเพื่อขาด63ล้านบาท ราคาธรรมเนียมการบริการ2.67ล้านบพันบาทเบี้ยงานการทำมากก่อสร้างสัญญาที่1แต่เส้นสัญญาทำมากก่อสร้างครัวข้าวนำคลองเวืองประเทศเล่าระหว่างกลกุ่มครัวทางกับบริษัท NPA Construction Group Ltd เมื่อวันที่30พฤศจิก 2, ายน2020ในมูลค่า3.79ล้านกบาทซึ่งเริ่มต้นสัญญาในวันที่4เดือน1ปี2 0 2 1 ได้สำเร็จในวันที่3เดือน1ปี2 0ง4นเรป็นยาการก่อสร้าง36เดือนและได้ยาขับประกันเศร้าสเดือนส่วนอย่างการหับเม้าก่อสร้างสัญญาที่2องแต่เช่นสัญญาหับเม้กาก่อสร้างเขาคัวรวมทั้งอาคารดานและสิ่งอำนวยความสะดวกอืนอ่นๆเบื้องประเทศ่าวรวางกลุ่มคั่ทางกับบริษัทสระลงคอนตรัคชั่นกลอเอลทีดีควมกับบริษัทเอส n t e อินเตอร์เนชั่นแนลอิเ c นียริ่งคอนทรัคชั่น โ o นโคูเอลทจอยเบนเจอร์ในวันที่30พฤศจิกายนพัน้าในมูลคา่าเจ็ดหอยเจ็ดสิบสามล้านกว่าบาทวันที่เริ่มต้นสัญญาวันที่4เดือน1ปี2 0 2 1และสํำเร็จในวันที่3เ 7, ดือนเจปี2 0 2 3ระยะเวลาก่อสร้าง30เงดือนระยะเวลาคําประกัน24สเดือนสัญญาความคืบหน้าทั้งสองสัญญาก็คือความคืบหน้าของโครงการอ่อนไทเรือนสิงหา2 0 2 1ตามเพนการแมน 8 7 5แต่ปฏิบัติในตัวจริง14.42%เซืร์เดนขาดไม้ 5. 6 7ท่านไ้ฮู้เติมอีกว่าอย่างงานไก่เคียรสิงกิดควางที่ถือพลกระทบจากโครงการก่อสร้างคัวขาน้ำโ้งมิถาพเล่าไทยแห่งที่หาผ่านมาทัางคณะกรรมการไก่เคียรสิงกิดควางได้องสมทบกับอำนาจการปวคคองท้องถิ่นโด้ได้ส่องหนากันกันกนบบรรดาเจ้า,จาของเหนือทีดิน ที่ถือครับพ้นกระทบจากโครงการดังกล่าวแต่ได้เหตุบทบันทึกความกันเป็นทีเหยบห้อยแล้วซึ่งมีเนื้อที่ดินส่วนต้นใหม่ของประชาชส่วนทั้งหมดหา4เฮกตาร์จำนวนขอบครัวที่ถือพ้นกระทบทั้งหมด51ครอบคขอบขัวมูลค่าการซืเอซื้อบผูถือพ้นกระทบจำนวน5.3 3ตดสามสาตือกกวีกบโดยนํำใส่ทืนสมทบภายในงบประมาณการลงทุนของรัฐบาลล่าเขาในการสำาัให้พระชาชนผูถือพ้นกระทบในแผนงบประมาณปี2020และ 2 0 2 1ได้รับอนุมัติจํานวน7 72ล้านกีบในแผนดัดแกะไ่ยปีของงบป,ประมาณปี2 0 2 1จํานวนพวกหอยเศ้าล้านกีบรวมเป็น1.39เก่าตือกีบเบากตะปะส้มันนั้นเป็นความคืบหน้าของโครงการก่อสร้างควมิตรภาพเาาไทยแห่งที่หาจังหวัดบึงกาฬของประเทศไทยและแข้งวินข้าใส่ของโซโปโปลาแน่นอนควมิตรภาพทั้งหมดระาวาังโซโปโปลาในราชอาาจักไทยเป็นควมิตรภาพขามพรมเดน ซึง่าเป็น,ปน,ปนควัวทีขาวน้ำพองซึ่งว่าเป็นครัวมิตรภาพเป็นครัวแห่งความสามัคคีเจ้ากรนนอนมันก็เกิดผลประโยชน์ห้แกประชาุนทั้งสองศางสาเ,ศเต็มสางเศรษฐกิจเห้เเิบใหในขยายตัวที่ได้เป็นพระชชนสองศาสต์ยูทีระวางรุมเมน้ำพองลาวไทยเห็ดน,นีกันขยายตัวทั้งด่านเศรษฐกิจและนอกจากนั้นเอาก,ก็ยังสาม,มารถนํำใส่ควัวแหงนีเพื่อเดินทางไปอีก หนึ่งประเทศก็คือประเทศโซเวียตนามอันนี้คือเป็นสิ่งที่ดีสําหรับในการกอา่อสร้างความสมัคคีโดยสปอรเป็นกอ่อสร้างการไปมาหาซูกันให้สันสะดวกสบายยิ่งขึ้นแน่นอนรถไฟเราจีนเราไทยในไทยเดือนสิบสองนี่เราบครจะเห็นในการเปิดตัวอย่างเป็นทางการถ่าหาวิดโควิดเซ็นพี่นอ้องทั้งฝั่งันนมาเที่ยวทั้งบาทน,นี่เรอยและพี่น้องทั้งฝั่งนี้ก็จะไปเที่ยวอยู่ทังฝั่ง้นเ,เดียวกันสนับรองมาเที่ยวเบิง่งประเทศเราอาจจะเป็นประเทศน้อยแต่ว่าอุดมสมบูรณ์ไป้วยทรัพยากรธรรมศาตร์ ไมมีธรรมศาสตร์ยางล้วงลา้ในการท่องเที่ยวว่าจะเป็นทางประวัติศาสตร์วัฒนธรรมแล้วก็ทางด้านธรรมศาสตร์แบบนี้นท่านผู้ชมนอกจากนั้นเราก็ยังสามารถขึ้นรถไฟแต่ละคนวิ่งจันทร์ไปเที่ยวทั้งพิเศจีนก็ได้เส่นเดียวกันรือว่าเห็ดค่าเห็ดคายท่านผู้ชมขอบคุณขอบใจในการติดตามท่านผู้ชมสบายดี